สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึง Forgotten Tales นะคะ ที่เป็นอีเวนท์ที่มาตั้งแต่ ยี่สิบแปด แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวกันเลยนะคะทรายมีเก็บไอเทมไปแล้วนะคะสำหรับต้นคลิปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวไอเทม Book of Forgotten Tales เนี่ย มันเอาไว้ทำอะไรและได้อะไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของทรายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ อีเวนต์นี้นะคะจะมาก่อน Heroic Race อ่า Heroic Race จำได้ไหมว่ารอบหน้านะคะ ที่ทราย spoil มังกรตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้เนาะ อันนี้จะมาวันที่ สิบ มีนานะคะ เพราะฉะนั้นอีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ที่เราต้องเก็บสำรองของไว้อย่างยิ่งยวดตั้งแต่เพชรอาหารนะคะ อะไรพวกเนี้ยเตรียมที่จะวิ่งเลย อ่ะ อีเวนต์มีระยะเวลานะคะ ประมาณกี่วันนะ อ่ะ ไปดูการคำนวณของวันกัน เจ็ดวันกับอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงแล้ว เพราะว่าทรายเพิ่งมารีวิววันที่สามนะคะ คราวนี้เราก็ยังพอเก็บของได้อีกแบบสักพักหนึ่งนะคะ ตอนนี้มีอีเวนท์ที่มาพร้อมกันนั่นก็คือ Puzzle แล้วก็ตัว grid นะคะ ที่เป็นการเดินตัวด้วยเหรียญแดงนะคะ เป็นแบบตารางช่องเนาะ ส่วน Puzzle ก็คือการสลับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ สลับพวกไอเทมผลไม้นะคะ เพื่อเก็บของตามเซต แล้วก็เดี๋ยวจะมี runner นะคะ แล้วก็มีตัว Mass Coin มา สำหรับรอบนี้ก็จะมีมังกรที่เป็น Mystic นะคะ เป็นตัวหลักๆตัวเด่นที่สูงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยเนาะ แล้วก็ไอเทมที่เก็บก็จะมีตัวไอเทมหนังสือนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีแท่นอะไรสักอย่างนะคะ ว่าแบบ อ่า เนี่ยแหละ เหมือนน่าจะแบบเป็นไอเทมหายากอีกทีหนึ่ง เพราะว่าหนังสือเนี่ยมันจะเก็บง่ายนะคะ ก็ อ่า ธีมคราวนี้เป็นธีมของเรื่องเล่าที่ถูกลืม โอ้ ช่างแบบรู้สึกเศร้าเหลือเกินนะคะ ก็เราจะไปเก็บชิ้นส่วนพวกนั้นกันเพื่อให้เรื่องเล่าที่ถูกลืมไม่โดนลืม โอ้ ผูกเรื่องได้อีกนะคะ <laughs> อันนี้ก็มาดูกันเลยนะคะ สำหรับไอเทมนะคะ ใน step แรก โอ้ step เยอะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆกันนะว่าของมันได้อะไรบ้าง step แรกนะคะ ชื่อ Collect Books of Forgotten Tales นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือเนาะ จะได้หนึ่งรางวัลในนี้นะคะ ตั้งแต่เพชร ห้าสิบ เม็ด อ่ะ Joker Orb อะไรอย่างงี้ก็ตามจำนวนเลย แล้วก็อาหารนะคะ เก็บตัวที่เป็น Forgotten Tales นะคะ ตัวหนังสือเนี่ยได้ ยี่สิบ อันเมื่อไหร่ บวกกับอันนี้ชื่อ Life Kids Life Crystal นะ อันนี้ก็เก็บได้อีกหนึ่ง ยี่สิบ กับหนึ่งนะคะ ก็จะได้กองหนังสือไปนะคะ ก็จะมีของที่สุ่มมาหนึ่งอัน ตั้งแต่เพชร สองร้อย เม็ดนะคะ จนถึงมังกรอะไรเนี่ย เดี๋ยวกดไปดู Light Titan Dragon นะคะ แบบ โอ้ ดีเลย ก็คือเป็นสายไททันเนาะ ที่ ที่มี skill ในการบล็อกพลังนะคะ เป็น Rarity L นะคะ แล้วก็ Element นำหน้าด้วย Light อ่ะ สามท่านหลังก็โอเคแหละ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ว่ามีไททันก็ช่วยบล็อกพลังนะคะ อันนี้ก็จะมีสุ่มแจกนะคะ และอีกอันนึงก็จะเป็น Joker Orb ที่ สิบถึงสามสิบ อ่า Chapter ทู อันนี้ Chapter หนึ่ง เนาะ อันนี้ก็บทหนึ่ง บทสอง บทสาม แหละ จนถึงบท โอ้ Epilogue นะคะ บทส่งท้ายอ่าอันนี้ก็เป็นบทที่ สอง ก็ สามสิบ กับ สอง นะคะ ก็จะได้ของรางวัลเหมือนเดิม ก็ก็คือเหมือนซ้ำ step ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะเก็บได้เพิ่มนั่นก็คือตัวหนังสือนะคะ เป็น สามสิบ สี่สิบ อ่ะจนถึง chapter สี่ ก็ ห้าสิบ chapter ห้า ก็อ่าตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ chapter หนึ่ง จนถึง สี่ รางวัลเหมือนเดิมนะคะ แต่แค่เก็บได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเก็บครบตามที่บอก แล้วก็ chapter ห้า ก่อนบทส่งท้ายหรือว่า epilogue เนี่ย อันนี้ก็จะแจก Vampire Egg Chest นะคะ ซึ่งการันตีตัว Vampire เลย สักตัวหนึ่งเนี่ยแหละเรามาสุ่มนะคะ แล้วก็เนี่ยต้องเก็บของได้ก็คือหนังสือ เจ็ดสิบ แล้วก็ตัว Life Crystal นะคะ อันนี้อีก ห้า ก็จะมีสุ่มตามที่บอกเลย ส่วนบทส่งท้ายนะคะ เก็บหนังสือได้ หนึ่งร้อย ชิ้น แล้วก็เก็บ Life Crystal นะคะ ก็จะได้ตัว Joker of L ได้ไปเลย สองร้อย แบบการันตีเลยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แบบเอาไปเลย L สองร้อย Joker Orb นี่คือดีมากเลยนะ แบบ Joker Orb L สองร้อย เนี่ย แบบอัญเชิญได้ทั้ง Titan Mystic อ่า แวมไพร์นะคะ แล้วก็ Corrupted อะไรพวกเนี้ยพวกเพราะว่าพวกเนี้ยอยู่ในสาย Rarity L หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น Joker of L ในช่วงนี้คือถือว่าเก็บไว้ให้เยอะๆนะคะ แบบเพราะว่า H มันออกยากใช่ไหม L มันโอเคมากนะคะ มันเอาไว้อัญเชิญมังกรได้หลายตระกูลละกัน โอเค ต่อไปเป็น step สุดท้ายนะคะ Bring your story to life นะคะ ก็คือเหมือนแบบเราจะทำให้ตำนานเรื่องเล่าที่ถูกลืมเนี่ย โดนกลับมาเล่าใหม่ มันก็จะทำให้ทุกคนจำได้นะคะ ก็เก็บไอเทมหนังสือได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ Life Crystal นะคะ อีก ห้า อันก็จะได้ไปเลย Joker of H นะคะ การันตี สองร้อย อันนี้คือ step สุดท้ายนะคะ ระยะเวลาเล่นอีเวนต์มีทั้งหมด เจ็ด วันกับอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงนับจากวันนี้นะคะ ก็อีเวนต์ก่อน Heroic Race นั่นเอง ก็เตรียมตัวกันให้ดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนของอื่นๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องเก็บตามอีเวนต์สี่อันนี้ทั้งหมดนะคะ ก็ไปไล่เก็บที่ Temporary Quest ก็ได้ Daily Login นะคะ ที่เข้ามาก็จะมีตัวไอเทมแจกรายวันเนาะ แล้วก็ดู Dragon ที วี นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราได้ไอเทมด้วยอ่ะตอนนี้ก็จะมีตัวแม้อ่าตัวมิดไม่ใช่ดิ grid coin นะคะ แล้วก็ตัว puzzle ที่เป็นอันนี้นั่นเอง ซึ่งสายตัวที่จะเก็บไอเทมเนี่ยจะอยู่เส้นบนๆอ่ะจริงๆมันสุ่มเนาะรอบนี้ก็นั่นแหละ ใครอยากจะโฟกัสอะไรก็วิ่งไปตามเส้นนั้นนะคะ เทคนิคอันนี้มีอยู่แล้ว เดี๋ยวไว้ทรายแปะคลิปด้านขวาให้นะคะสำหรับการเดินอันนี้ก็เส้นบนจะดีหน่อยตรงที่มี Joker of L เยอะสำหรับใครที่อยากจะเก็บ Joker Orb อะเนาะแล้วก็มีเหรียญแดงนะคะ ที่เอาไว้ต่อยอดตัว grid event ได้อีกนะคะ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะเน้น กล่อง สมบัตินะคะ ที่แบบเป็นกล่องต่างๆ กล่อง L กล่อง Dark กล่องอะไรเงี้ย แล้วก็มี ตัว perk ด้วย perk เนี่ยเริ่มมาแจกแล้วด้วย แบบเริ่มมาแจกเป็นเส้นเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว แล้วก็ข้างล่างจะเป็นเส้นมังกรนะคะ ซึ่งมังกรอันนี้ที่เป็นตัวพระเอกในอีเวนต์นี้นะคะ ชื่อ Evil Witch Dragon นะคะ แบบว่า อ่าเป็น Mythic เป็นเขาเรียกอะไร ปีศาจ พ่อมด Evil Witch พ่อมดปีศาจอะเรียกอย่างนี้ดีกว่า เป็น Rarity L นะคะ Element สี่ธาตุนะคะ มี Dark มี Nature มี Primal แล้วก็มี Flame เฮ้ยโอเคมากๆนะคะสำหรับธาตุ เพราะว่ามี Primal กับ Dark อันนี้ก็น่าเก็บเหมือนกัน แล้วก็เป็นตระกูล Mythic ที่ตีแรงกว่า L ธรรมดาด้วย โอเค เราจบการรีวิวสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าเราจะเติมของเพื่อที่จะวิ่งไปต่อใน Heroic Race รอบต่อไปได้เนาะ โอเค เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าเนาะ จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็บ๊ายบายนะคะ